คือเวลาผม
ไม่เห็นน้องลูก
ได้เลยครับ ว่าลูกพี่เตี้ยเหรอ
โอเคเลิศ กับพ่อเลย
<laughs> ก็
เออ
เอามา
เป็นยังไงบ้างคะพี่เต๋าวันนี้
กอดคอ ตื่นเต้นครับพูดตรงๆเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเมื่อเช้าตอนผมอาบน้ำแล้วก็กำลังจะแบบแต่งตัวแล้วก็หยิบเสื้อผ้ามาว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้แล้วก็หันไปมองหน้าเมียแล้วก็บอกว่าจริงเหรอวะ ฉันจะไปดูลูกเล่นละครจริงเหรอวะแล้วผมรู้อยู่แล้วว่าการเล่นละครเวทีมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากเพราะว่ามันต้อง ใช้ความแบบตั้งใจความอดทน
เออ
นะครับแล้วก็ระเบียบวินัยการฝึกซ้อมสูงมากผมก็บอกเขาว่า เฮ้ยถ้าหนูทำได้หนูต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
คือชีวิตไปให้สุดอย่าไปกลัวหรอกใส่เลย แล้วผมก็ได้ยินคำ ชม ทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาหาผมแต่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะ ผมยังไม่เคยดูสักรอบผมมาดูกาล่าผมบอกว่า อ่ะหนูไปทำชีวิตให้เสร็จป้าจะดูกาล่านะแล้วป้าจะดูหนู
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาป้าจะเป็นคนบอกเองว่าหนูเป็นยังไงแต่แม่โคตรตื่นเต้นอ่ะ
เออ
คือเขาตั้งใจมากแล้วก็บอกว่าเราบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบมันเป็น history ที่มันแบบงดงามมากเพราะว่า แฟนฉันเนี่ยครบรอบ20 ปี
อืม
แล้วแบบแต่ละ character แต่ละคนแต่ละตัวเนี่ยมันแบบมัน perfect มันสมบูรณ์มันแบบคือมันกลมอ่ะถ้าภาษาหนังเขาเรียกมันกลมนี่มันเป็นละครเวทีแล้วละครเวทีเนี่ยสิ่งสำคัญที่ มัน perfect แล้วมันยากกว่าทุกศาสตร์คือมัน take ไม่ได้
เออ
หลุดหรือไปคุณต้องแก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ปัญหา ผมอยากดูลูกผมอ่ะ
อืม
อย่าสัมภาษณ์ยาวเลยผมตื่นเต้น
แสดงว่าเราเห็นทุกช่วงเวลาตอนลูกซ้อมตลอดเลยใช่ไหมพี่เต๋า
คือผมมาส่ง แล้วผมก็จะรออยู่ข้างหลังผมจะไม่ดู ผมจะไม่ดูเลยแล้วผมจะบอกว่าผมจะไปดูกาล่าคือวันกาล่าที่มันเป็นรู้สึกมันแบบ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันพรีเมียมที่สุดแล้วอะ
อืม
ตอนที่เขากลับบ้านนะคะพี่เต๋าเห็นความทุ่มเทความตั้งใจ
ผมถามว่าครั้งแรกเลยครับกลับบ้านตอน5 ทุ่มนะฮะ5 ทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืนผมถามว่าคำแรกเหนื่อยไหมเขาพูดว่าอะไรมะมีความสุขป้า
อ่า
อันนี้แม่งน่ากลัวเนาะ เขาจะเกิดมาฆ่าเต๋าสมชาย
แล้วในส่วนตัวของพี่เต๋าได้มีการสอนได้มีการบอกทริคไหมคะในการแสดง
คือผมบอกเขานะฮะมันมีอยู่ไม่กี่อย่างในวงการบันเทิงอย่างแรกเลยคือนิสัย อ่ะสันดานก็ได้หนูต้องดีก่อน บางอย่างทำแบบป้าไม่ได้นะลูก ป้าเคยทำมาแล้วมันไม่ดีอะไรดีควรเก็บไว้อะไรไม่ดีอย่าทำอันดับที่สองคือระเบียบวินัยเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียนอยู่แล้วฮะเขาเป็นนักบาสนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือ เวลามาเล่นละครหรือทำงานกับคนแบบส่วนรวมอ่ะหนึ่งคือคุณอย่าเอาเรื่องแบบ เรื่องแบบเรื่องน่าอายของคนอื่นมันเป็นเรื่องตลก คืออย่าทำให้คนแบบคนอื่นแม่งตลกแล้วเราแม่งดูดีอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับสิ่งสำคัญคือต้องดูแลเฮ้ยแล้วเขาเป็นพี่ใหญ่เลยเขาดูแลทุกคนเลย แต่ผมชอบมากนะฮะ อันนี้น่าจะเก็บลิขสิทธิ์เขาใช้คำว่าแจ็คหัวโจก
เออ
ว่าไงลูก
โจกเลย
ให้ลูกพูดบ้างได้ไหม
ได้สนใจเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะไม่คิดว่าเขา
ตื่นเต้นตรงนี้หรือว่าตื่นเต้นจะไปดูน้อง
ทั้งสองเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง
เราได้มีการพูดคุยกับน้องไหม
อะไรนะคะ
มีการพูดคุยกับน้องไหมคะ
ค่ะ
น้องว่าไงบ้าง
ก็ เขาก็บอกเขาสนุกค่ะ ไม่เหนื่อย ก็บอกว่าสู้ๆทำให้เต็มที่เลย
เมื่อแต่เขาสู้จริงคือผมดีใจตรงนี้ว่า คือวันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราอยากให้ลูกเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่เขารัก แต่วันนี้เขาทำในสิ่งที่เขารัก ในสิ่งที่เรารักด้วย แล้วเรารู้สึกว่า มัน perfect อ่ะ ผมมีความสุขมาก
คิดว่าเห็นลูกบนเวทีเราจะแบบน้ำตาไหลเลยไหมคะพี่เต๋า
ไม่รู้เลยฮะต้องดู คืออย่างเงี้ย ถ้าวันหนึ่งคิดว่าจะเกิดมาฆ่าเต๋าสมชายอ่ะ ก็กระดูกคงต้องแบบเบอร์ใหญ่กว่านี้นิดนึง ตอนนี้มันกระดูกคนละเบอร์อะ แล้วผมบอกให้อย่างหนึ่งคือจริงๆเลยคือบอกว่า ถ้าวันหนึ่งหนูก้าวไปดราม่าเมื่อไหร่ป้าจะสอนให้ แต่หนูจะสอนใครได้เดี๋ยวเขาเก่ง ใช่ป่ะ
เขามีมาบอกนะคะว่าเขาเกิดมาเพื่อฆ่าเต๋าสมชาย
เขาไม่กล้าฆ่าหรอกครับ ถ้าเขาฆ่าเขาเรียนไม่จบแน่ เพราะค่าเทอมเขาเนี่ยอยู่กับผม ไม่ได้ครูบอกแม่งอายะมึงว่าไง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอภาพนี้ก่อนนะคะ